แล้วจู่ๆสนามบินสร้างรันเวย์ใหม่เพิ่ม จึงมีผลกระทบด้านเสียง ท่าอากาศยานก็เลยต้องจ่ายเงินชดเชยให้เรา จากการประเมินการซ่อมแซมประตูหน้าต่างเพื่อลดผลกระทบด้านเสียง เฮ้อ คุ้มไหมเนี่ย
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามีสาวคนหนึ่งค่ะเธอรีวิวได้เงินชดเชยจากกรณีที่เธอเนี่ยมีบ้านใกล้สนามบินค่ะแล้วก็ได้รับมลพิษทางเสียงนะคะแน่นอนว่าสนามบินก็จะมีเสียงรบกวนจากการสร้างรันเวย์เพิ่มคุ้มไม่คุ้มงานนี้ชาวเน็ตเขาก็ถกกันสนั่นเลยเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงเหมือนกันในโลกออนไลน์นะคะหลายๆบ้านเนี่ยก็อาจจะเหมือนเคยประสบปัญหากับการที่อยู่ใกล้สนามบินมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะออกมาโพสต์คลิปเปิดจำนวนเงินชดเชยที่เหมือนมีการชดเชยให้นะคะในบ้านที่แบบเหมือนมีบริเวณที่ใกล้ๆเคียงสนามบินและประกอบกับ เขาเนี่ยอยู่ใกล้พื้นที่สนามบินแห่งหนึ่งเธอก็มีการบรรยายในคลิปค่ะบอกว่าเมื่อคุณเนี่ยซื้อบ้านใกล้สนามบินแล้วจู่ๆสนามบินสร้างรันเวย์ใหม่เพิ่มจึงได้รับผลกระทบทางเสียงท่าอากาศยานก็เลยต้องจ่ายเงินชดเชยให้เราจากการประเมินการซ่อมแซมประตูหน้าต่างเพื่อลดผลกระทบทางเสียงเฮ้อคุ้มไหมเนี่ยพร้อมกับมีการไล่จำนวนตัวเลขที่ได้รับเป็นจำนวนเงินสุทธินะคะอยู่ที่ประมาณ 202,514.69 บาทแต่อย่างไรก็ตามค่ะอันนี้เป็นเงินที่จะต้องได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะก็คือชดเชยให้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ใช้เวลาดำเนินการกว่าประมาณสัก1ปีได้ค่ะกว่าจะได้เงินมาหรือว่านานกว่านั้นซึ่งขั้นตอนการรับเช็คเนี่ยก็เธอบอกว่าแค่เตรียมเอกสารตรวจสอบแล้วก็รับเช็คได้เลยแต่ก็จะมีกระบวนการอีกแบบโอ้โหระยะเวลาหนึ่งเลยค่ะหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็สนใจเข้ามาคอมเมนต์ค่ะถามว่าเอ๊ะเจ้าของช่องเนี่ยมาตอบหน่อยซิว่าอย่างเงี้ยได้รายปีหรือว่าได้ครั้งเดียว ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเจ้าของช่องก็มีการตอบกลับนะคะบอกว่าไอ้เงินจำนวนนี้เนี่ยได้แค่ครั้งเดียวเอาไว้ใช้สำหรับแก้ไขประตูหน้าต่าง บางก็ถามว่าผลกระทบขนาดนั้นเลยเหรอครับแล้วอยู่กันยังไงเนี่ย ทางเจ้าของโพสต์ค่ะก็มีการตอบกลับเหมือนกันนะคะว่าอยู่นอกบ้านเนี่ยก็จะเสียงดังระดับหนึ่งแต่ว่าอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้ยินค่ะเหมือนเขาก็ให้เงินมาเพื่อแบบอาจจะทำหน้าประตูหน้าต่างอะไรให้มันมิดชิดนะเพื่อลดเสียงคือมันก็มีคนหนึ่งค่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยเจอปัญหาเช่นเดียวกันแบบนี้เลยเขาบอกว่าบ้านเนี้ยได้ 500,000 ค่ะโดยมีคนเข้ามาถามค่ะอ้าวบอกเอาทำไมคนนี้เขาได้ 200,000 คนนี้ได้ 500,000 หลายคนก็มาเข้ามาถามถึงเกณฑ์การวัดว่าเพราะอะไรนะคะถึงแบบว่าทำไมแต่ละหลังเนี่ย ถึงไม่เท่ากันล่ะ หลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะบางคนในแถวนี้บางคนในแถวนี้ไม่เท่ากันเขาบอกว่าอยากจะรู้ว่าเกณฑ์การวัดเนี่ยจากอะไร ซึ่งเจ้าของเหมือนคนที่เข้ามาคอมเมนต์เขาก็ตอบกลับนะบอกว่าวัดจากจำนวนหน้าต่างและประตูค่ะซึ่งส่วนใหญ่มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงิน 200,000 กว่าบาทนะคะสำหรับผู้ใช้รายนี้ผู้ใช้ TikTok รายเนี้ยไม่คุ้มค่านะกับการที่มีเสียงรบกวนแทบจะทุกวันเลยจึงอยากให้มีการอาจจะพิจารณาชดเชยเป็นรายเดือนให้แก่ผู้อาศัยด้วยไหมหรือยังไงแต่คือเท่าที่ดูแล้วเนี่ยถ้าจากการประเมินนะคะเขาก็เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็ชี้แจงว่าเหมือนเอามาให้ซ่อมแซมประตูหน้าต่างเท่านั้นน่ะคุณผู้ชมค่ะก็เหมือนเพื่อลดเสียงนั่นแหละค่ะไม่ได้มีการชดเชยว่าเป็นเงินนู่นนั่นนี่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือบ้านหลังหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมค่ะบางทีซื้อไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องอยู่อ่ะคุณผู้ชมทำยังไงได้นะคะก็เลยเหมือนว่าออกมารีวิววิธีการรับเงินชดเชยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ว่ากันไปค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ